ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Vanguards นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Emilia นะครับ เป็นตัว Exclusive จาก Banner Event นะครับทุกคน โอเคนี่ตัวนี้เลยนะครับ นี่ Emilia นะครับทุกคน อ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดู passive ของ Emilia กันดีกว่านะครับ อ่ะ ซึ่งเป็นธาตุน้ำนะครับ อ่ะ แล้วก็ passive นะครับ ก่อน EVO นะ จะเป็นการตีแช่แข็งนะครับ แล้วก็ถ้าเราตีมอนแช่แข็งนะครับ จะทำ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ่ะ โอเค ไปเดี๋ยวเรา EVO กันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Emilia นะ นี่ครับ อ่ะ ซึ่งของในการ EVO นะครับ ก็ตามนี้นะ อืม เราต้องใช้ Snowflake ด้วยนะครับ จากประตูนะ มีโอกาส drop จากประตู ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ใช้อันนี้นะครับ อ่า กุหลาบน้ำแข็งนะ อืม อันนี้ได้จากการซื้อกับแลกหน้านะครับ อ่า เป็น Winter Shop นะ แล้วก็ต้องคิว ห้าพัน นะครับ โอเค หลังจาก EVO นะครับ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีท่าใหม่นะ แล้วก็ passive ใหม่นะครับ ซึ่ง passive ใหม่นะครับ เป็น อ่า Frozen Domain นะครับ อ่า เมื่อเราตีมอนที่โดนแช่แข็งอยู่นะครับ อ่า ระยะเวลาการแช่แข็งนะครับ จะนานออกไป สอง วินะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มโอกาสติดคีห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเกิดว่าตีตัวที่แช่แข็งนะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเรา อ่า ถ้าเกิดว่า Emilia เนี่ย ตีและติดคีนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้เพิ่มระยะนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ไป อีโว เลย ปั๊บ อ่า เป็น ไอวิช โอเค ไป เราไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะสำหรับตัวของ Emilia นะครับ โอเค ใส่เข้ามาก่อน อ่ะ มีเวลไม่ต่ำนะครับ เวล ห้าสิบห้า นะ เออ เวล หกสิบ อาจจะ damage แรงกว่านี้ โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับทุกคน Let's go อืม ผมคิดว่าเป็นตัวละคร support ที่มี damage นิดหน่อยนะครับ อืม คือแช่ได้ ตีติดขีได้ แล้วก็ระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะผมว่าดูจาก passive แล้วนะครับ โอเค ฝั่งไหน ฝั่ง อ่า อ่า ฝั่งนี้ โอเค มา ไป เดี๋ยวเราวางกันเลยนะครับสำหรับ Emilia นะ ใช้เงินวางนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ทุกคน นี่ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ก่อน โอเค ครับอ่ะ อ่าแอนิเมชันนะครับก็จะเป็นอ่าหอกน้ำแข็งนะเออนี่ตีติดขีดไปแล้วนะครับจะเพิ่มระยะนะ โอเคนะครับทุกคน ไป อัพเกรดขั้นแรกนะครับใช้เงิน สองพันสองร้อย นะ damage จะเป็น สามพันหกสิบ นะครับ หกจุดสาม วิโจมตีนะครับระยะ ยี่สิบเก้า นะ โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สองพันแปดร้อย นะ damage จะเป็น สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับ หกจุดหนึ่ง วิโจมตีระยะ สามสิบจุดห้า โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน สามพันห้าร้อย นะ damage จะเป็น สี่พันหกร้อย นะครับอ่าหกวิโจมตีนะครับระยะ สามสิบ เท่าเดิม ขั้นต่อไปนะครับจะเปลี่ยนท่านะเป็น Spirit Dash นะครับ ใช้เงิน สี่พันสองร้อย นะ damage เป็น ห้าพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ห้าจุดเจ็ด วินะระยะ สามสิบเอ็ด นะครับ โอเค อ่ะการโจมตีก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นตรงแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยว เรียกมอนออกมาให้ดูก่อน เอาเป็น ตัวอะไรดี ตัวนี้แล้วกัน โอเครอมันเดินมาก่อนนะครับ นี่อ่ะก็จะเป็นการไถไปนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ อ่ะ นี่นะครับอ่ะดูปั๊บ อ่ะสไลด์น้ำแข็งไปนะครับแล้วก็ไปตีโอเค ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน ห้าพัน นะ damage จะเป็น หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าจุดห้า วินะครับระยะ สามสิบสอง นะ อ่ะ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หกพันห้าร้อย นะ damage จะเป็นอ่า เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าจุดห้า วิเท่าเดิมระยะ สามสิบสาม นะครับ ขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน แปดพัน นะ damage จะเป็น เก้าพันแปดร้อยสามสิบ นะครับ ห้าจุดห้า วิเท่าเดิมระยะ สามสิบหก โอเคขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่น นะ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ห้าจุดห้า วิเท่าเดิมระยะ สามสิบแปด นะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่ Spirit Spike นะครับ อ่ะ อ่า วง เอ โอ อี จะใหญ่ขึ้นนะครับไม่ใช่วงดิ ลาย ใช่ไหมเขาเรียกยังไงเส้นตรงลาย เอ โอ อี ใช่ไหมเออนั่นแหละนะจะใหญ่ขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันกันก่อน ปั๊บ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  นี่อ่ะ นี่นะครับถ้าปั๊บอ่ามันเป็นการเสกน้ำแข็งขึ้นมานะครับอ่าโอเค อ่าขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย นะครับ ห้าจุดห้า วิเท่าเดิมนะครับระยะ สี่สิบเอ็ดจุดแปด นะ อ่าขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับ damage จะเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าจุดห้า วินะระยะ สี่สิบห้า นะครับ โอเค แล้วก็ Emilia นะครับวางได้ทั้งหมดสี่ตัวเลยนะอืม ผมว่ามันก็ มันมันมันก็ดีนะครับ เออ เพราะว่ามันตีแช่แข็งนะครับ แล้วก็ถ้าเราตีตัวที่แช่แข็งเนี่ย มันจะ damage แรงขึ้นนะครับ เออ แล้วก็ไหนจะ มีโอกาสตีติดคีอีกนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ แล้วก็แช่แข็งนานออกไปอีกสองวิ เออ แล้วก็ไหน ถ้าถ้าเกิดเราตีติดคีเนี่ย ระยะเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อืม เดี๋ยวลองเสกบอสออกมาดิ เอาเป็น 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 อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน ปั๊บ โอ้ ไม่ทันได้ตีเลย บอสตายละ เอาเลือดสัก ห้าสิบ อ่ะ ปั๊บปั๊บ อ่ะ อ่ะ นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู damage นะ ถ้าเกิดว่ามันแช่แข็งนะครับ แล้วก็ Emilia เนี่ยตีนะครับ damage เนี่ย มันจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ปึ๊บ อันนี้ หมื่นหกพัน ใช่ไหม เอามัน มันไม่แช่ว่ะ ชิบหาย มันแม่งไม่แช่ อ่า นี่ อันนี้แช่แล้ว ยังติดสถานะแช่แข็งอยู่นะ อ่ะ เห็นปะทุกคนเมื่อกี้ damage นะครับ เห็นไหมทุกคน คือถ้าแบบ ตอนที่มันโดนแช่ใช่ไหม แล้วเราตี damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้วติดขีด้วยเนี่ย คือ damage แรงมากนะครับ เออ damage แม่งแรงมากนะ นี่ ปึ๊บ ไม่ ไม่ค่อยติดขีเลยนี่ขนาด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อ๋อ มันต้องโดนแช่ก่อนนี่หว่า เออ ปั๊บ นี่ damage สี่หมื่น นะครับทุกคน ติดขีแล้วก็ damage แรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถือว่าแรงอยู่นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราต้องตีให้แช่แข็งก่อนนะ เออ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ